สองหลักสองตัวหมายเลขสิบเก้า
สิบเก้า
สิบเก้าค่ะ สิบเก้าจ้า หมายเลขสิบเก้าเบอร์สิบเก้า
สิบเก้าอยู่ไหนสิบเก้า
เบอร์สิบเก้านะคะ เบอร์สิบเก้าล้วงต่อไปต่อสองหลักสองตัวหมายเลขยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามค่ะ หมายเลขยี่สิบสามจ้า เบอร์ยี่สิบสามค่ะ หมายเลขตัวต่อไปหลักเดียวตัวเดียวค่ะหมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง
เบอร์หนึ่ง หมายเลขหนึ่งเบอร์หนึ่ง หมายเลขหนึ่งนะจ๊ะ ล้วงต่อ
อ่า
หมายเลขตัวต่อไปหลักเดียวตัวเดียว หมายเลขสอง
หมายเลขสอง
เบอร์สองค่ะ
นี่
หมายเลขสองจ้าเบอร์สองค่ะ
นี่
เบอร์สองนะจ๊ะ ไม่บิงไม่โกค่ะล้วงต่อ ไปต่อสองหลักสองตัวหมายเลขยี่สิบเก้า เบอร์ยี่สิบเก้าค่ะหมายเลขยี่สิบเก้าจ้าแล้วก็บิงโก
อ้าว โอ้เลย
ตรวจสอบค่ะ